มาครับมา ตำบักหุ่งตำใส่เอ็ม ใส่มาม่านำพี่น้อง ข้อยก็บ่จักสิใส่หยัง นัว นัวบ่คือนัวอยู่เดะเนาะ อืมตอน ตอนบักนาว อืม เนาะครับ บักหุ่งบักหุ่ง นี่ตำเองนะครับเนี่ย อืม รสจัดจ้านแซ่บ นัว แซ่บนัวหัวหลก อืม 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 ไปมาม่าห่อเดียว อยากกินบ่เบิดนะครับ กินบ่เดียวมา เขาเลือกใส่ห่อเดียว อืม มื้อนี้แดดร้อนร้อนครับ อืม พายุน่าสิออกไปแล้วล่ะ อืมดีสำหรับคนอั่นเพิ่นตากข้าวนะเกี่ยวข้าวพี่น้อง อย่ามายามนี้ล่ะเนาะ มันบ่แม่นยามฝนแหม อืม ลำบากคนเฮ็ดนาเกี่ยวข้าว อืม ว่าแม่นอั่น ย้านน้ำบ่อิ่มเลยย้านกินบ่เบิด บางอย่างกลายเป็นว่าอิ่มแล้วบัดนี้ง่ายโพด อืม แซ่บท้องจากพี่น้อง กินเผ็ดหลายก็แสบท้อง บ่เผ็ดก็บ่แซ่บอีกล่ะ เนาะ อืม อืม เผ็ดเผ็ดเผ็ด บ่จักสิเฮ็ดกินหยังนะพี่น้อง อืมอ๋อ ทั้งกินน้ำทั้งเผ็ดบัดเนี่ย อืม อ่ะ พี่น้องก็ได้ตะเวน ตะเวน ตะเวนกินแกม โอ้ร้อนร้อนร้อน อืมครับ อืม เข้ากันอยู่เด้ อืม อืม เข้ากันอยู่ครับ บ่แล้วมือเนาะครับ แข็งนะก็สิก็หนาเลย คือมันไฟหลายพี่น้อง แต่ เป็นยังบ่มักกันรสดังๆเนี่ย เป็นไงจ๊ะ ตำบักหุ่งบ่ได้กินหลายมื้อละ ซื้อเขาเจ้าก็บ่แล้วตำเองเนาะ ตำเองถูกปากกว่า ว่ามักรสชาตินี้เนาะครับเนาะ มักส้มแหน่จักหน่อย เพิ่นบ่ได้กินนำบ่ได้บัดนี้ พี่น้องบ้านของเจ้าน่าจะ เกี่ยวข้าวแล้วคือกันเนาะ น่าจะเริ่ม เริ่มเทศกาลเกี่ยวข้าวแล้ว ฤดูกาล ฤดูกาลเก็บเกี่ยว อืม อืม เบิดแล้วครับ พอแล้ว อืม เอาแล้วนะพี่น้องเนาะ อิ่มแล้ว พ้อกันคลิปหน้านะครับ ครับในที่นี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ